เนี่ยครับ
โอ้ใจจะขาดมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ใจจะขาดจริงๆมันสิ้นไร้เรี่ยวแรงไปหมดนะครับ คุณแม่ด้วยญาติด้วย คุณแม่ชื่อคุณแม่มาลิเลิศธนงอายุ58ปีนะครับแล้วก็ญาติ ทราบข่าวปุ๊บแกรีบมากันเลยนี่ท่าน้ำวัดพนัญเชิงฮะ
ค่ะ
เห็นร่างปุ๊บชัดเจนลูกชาย คุณแม่เป็นลมเลย
อืม
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็พาคุณแม่ไปนั่งพักก่อน คือยืนไม่อยู่จริงๆฮะ จุดนี้คือโป๊ะท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับเจ้าที่พบศพนายชาวลิตอายุ35ปี ลอยติดอยู่กับผักตบชวา มีเศษกระทง อยู่ข้างๆลอยอยู่ในแม่น้ำด้วย ตรวจสอบเบื้องต้นตามร่างกายไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายนะครับ ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยครับเศษเหรียญเศษแบงค์เต็มไปหมดเลย เหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทแบงค์20แล้วก็มีแบงค์ร้อยอยู่ด้วย ตามหน้าจอฮะ พูดคุยกับน้องชายครับนายสมรักผิวสุขอายุ25ปี น้องชายบอกกับทีมข่าวว่าพี่ชาวลิตเนี่ย พิการทางสมอง ออกจากบ้านตั้งแต่คืนวันลอยกระทงและไม่กลับบ้านอีกเลย และน้องบอกว่าทุกปีทุกปีเวลาถึงวันลอยกระทงเนี่ยพี่ก็จะมาลงและ ลงงมกระทงฮะ เก็บตังค์ที่ใส่ไว้ในกระทง และรอบนี้น้องบอกว่ามีคนรู้จักบอกว่าเขาทะเลาะกับเด็กงมกระทงด้วยกัน
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนและเป็นสาเหตุเกี่ยวข้องกับการจมน้ำเสียชีวิตนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนคนที่พบร่างคนแรกครับเป็นคนขับเรือนะครับพี่จันทราอายุ41ปีท่านนี้ฮะ เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกมองไปพี่คิดว่าตุ๊กตาลอยน้ำ ขับเรือไปใกล้ๆอ้าวศพนี่นาแต่พี่กระจิตแข็งมากเพราะว่าแกเป็นอาสาสมัครมูลนิธิด้วยนะครับแกลากศพฮะ
อืม
ลากศพจากกลางแม่น้ำ เอามาไว้ที่โป๊ะท่าน้ำวัดพนัญเชิงก่อนรอเจ้าหน้าที่ฮะ
อือหือ
นะ เจ้าที่ตำรวจคาดว่านายชวลิตผู้เสียชีวิตเนี่ยมาที่ท่าน้ำใต้สะพานปรีดี เพื่อจะว่ายน้ำเก็บเหรียญเก็บเงินในกระทง เพราะว่าใต้สะพานปรีดีเนี่ยคนมาลอยกระทงเยอะมาก และด้วยความเย็นของอากาศความเย็นของน้ำ อาจจะทำให้เป็นตะคริว แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะครับ ส่งศพชันสูตรรอให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ
อืม